สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนกำช่อดอกบัวนะคะ หรือช่อดอกไม้ไว้สำหรับไหว้พระนั่นเอง ก็ก่อนอื่นเตรียมใบเตย3ใบจ้ะ แล้วก็สร้อยทองเนาะตัดเป็นช่อเล็กๆพอดีกำ อันนี้เป็นดอกบานไม่รู้โรยใส่สัก 2-3 ดอก แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ นี่ค่ะกำให้มันแน่นๆ แล้วก็ใส่ดอกบัว ทับลงไปแบบนี้เลย แล้วก็พับดอกบัวอีกอันนึงกันไว้ข้างล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรารัดยางนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะรัดยางเนาะ เวลาเรารัดยางค่ะ ตัวยางจะไม่ไปโดนคอของดอกบัวแล้วจะทำให้ดอกบัวหักง่าย อันนี้เราจะกำเป็นดอกดาวเรืองอีกหนึ่งดอกใส่ลงไป เหมือนเดิมค่ะ ใส่ใบเตยทับลงไปที่ข้างล่างเพื่อให้กลีบเขาแข็งแรงเนาะ แล้วก็มัดยางยืดค่ะ พัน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 แบบนี้เลย ให้พอดีสวยงาม แล้วก็ใช้กรรไกรตัด แล้วก็รัดตรงก้น
ก็จะได้สวยงามอย่างนี้นะคะ
นี่เสร็จแล้ว